Bounds.
เอาละนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth กันเองเช่นเคยนะครับนะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ที่ชุมชนนะครับผมนะซึ่งเป็นอีเวนต์ของ Last Day on Earth Season ที่ สิบหก นะครับนะเป็นชุมชนเราก็อยู่ที่ชุมชนกันเหมือนเดิม ก็สำหรับวันนี้นะครับนะเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ทำภารกิจหลักของมาคัสหรือเปล่านะส่วน quest ประจำวันของแครีนะครับผมนะผมได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสาม quest นะครับและก็ส่วนทางเขาวงกตก็ได้ไปฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วก็ได้อ่าพวกนี้มานะครับครีมตัดแล้วก็เลื่อยตัดโลหะมาเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนึงนะครับนะผมได้ลองเติมนะครับยี่สิบบาทนะครับเติมซื้อกล่องมา ซื้อกล่องมาใบนึงเออสักครู่นะครับผม อ่าเห็นไหมครับกระเป๋าเดินทางพร้อมของมีค่ากดรับเลยครับ น่าจะเอาไว้ให้มาคัสนะครับผมนะเอาไปหยอดใส่กับมาคัสเดี๋ยวเราจะไปหามาคัสกันก่อนนะครับนะแล้วก็มาดูกันว่า ใส่กล่องอันนี้แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า โอเคอ๋อได้บวกห้าร้อย point นะครับผม อ่าแล้วก็ใส่ครีม อ่าครีมผมเข้าใจผิดนะครับคลิปแรกอ่าคลิปที่ผมทำไปตอนนั้นผมนึกว่ามันบวกเจ็ดร้อยผมดูผิดเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนะครับมันบวกแค่ร้อยเดียวนะครับนั่นก็ต้องขออภัยได้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวจะทำให้เข้าใจผิดกันโอเคเดี๋ยวเรามาหยอดของกันก่อนเลย อ่าอันยี่สิบอันบวกหนึ่งพัน โอเคนะครับมาเรามาดูหลอดอันนี้เราว่าขึ้นเยอะไหม หลอดครอบครัวโอ้เกือบเต็มแล้วนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับผมเราจะไปทำ quest การทดสอบความตั้งใจนะครับในนี้แล้วมาดูว่ามาคัดจะมี quest หลักให้เราทำหรือเปล่านะครับ เพราะว่า quest หลัก quest แรกก็คือเราไปล่ากวางใช่ไหมแล้วก็ เจอคนฆ่ากันตายแล้วส่วนที่สองเราก็ไปบุกแคมป์นักจู่โจมแล้วมันไปแล้วอยู่ดีก็เกิดไฟไหม้นะครับผมแล้วเพื่อนเราก็ตายไปหนึ่งคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวกินอาหารก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะเสื้อผ้าก็ใกล้ขาดแล้ว มาดูกันว่าเราจะได้ไฟเบอร์หรือเปล่านะครับผมอ่ะขอเลือกเป็นเนื้อกันผมมีของบูชาเยอะมากนะครับผมผมไปฟาร์มทั้งลำห้วยคดเคี้ยวบังเกอร์เอแล้วก็สถานีตำรวจมาเลยได้ของบูชามาเยอะพอสมควรเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ โอเค กดเริ่มนะครับ เราต้องเล่นให้เร็วนะครับผม อย่าให้แก๊สมันเต็มห้องก่อนนะเราต้องเล่นให้เร็วนะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม อ่ายังไม่โดนสร้าง damage นะ โอเค มาครับผมอันต่อไป อ่าระเบิดเหยียบกับระเบิดปลานะเอาระเบิดเหยียบดีกว่านะครับผมระเบิดเหยียบค่อนข้างที่จะทำยากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลย โอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมพยายามจัดการไอ้ตัวนักโชคเลือดก่อนที่มันพ่นพิษได้น่ะ คือมันจะทำให้เราช้าลงนะครับแล้วพอซอมบี้ออกมาเยอะน่ะเราจะไม่ทันนะครับผมเราจะจัดการมันไม่ทันเดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะขอใช้เป็น เอ เค เลยเพราะ เอ เค มันแรงกว่านะครับไหนดูซิได้อะไร โอเคเรายังไม่ได้ไฟเบอร์เหมือนเดิมนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้จะได้เป็น คาร์บอนนะครับผมแล้วก็อาหารหมานะครับแล้วก็ดินปืนผมยังไม่มีไม่มีหมาที่มีเพื่อนแท้นะครับเดี๋ยวจะเลือกเป็นคาร์บอนแทนเนาะเพราะว่าจะเอาไปประกอบรถ เอ ที วี นะครับผมนะตอนแรกบอกรถ เอ วี แม่งนึกถึงหนังโป๊เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปประกอบเป็นรถ เอ วี เอ ที วี โอเค มาเดี๋ยวเราเลือกเป็นคาร์บอนนะครับผม ส่วนดินปืนก็ยังไม่ได้ใช้หรอกเอาเป็นคาร์บอน composite ก่อนอยากได้ไอ้ไฟเบอร์มากเลยเพราะเดี๋ยวผมก็จะได้ไปบุกไอ้เกาะแห่งความตายแล้วไงจะเปิด map โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ พยายามจัดการไอ้ตัวพ่นพิษก่อนนะครับผมเราถ้ามีตัวพ่นพิษมันจะอึดนะเนี่ยนี่มาแล้ว หลบครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผมดีนะเอา เอ เค มา เอ เค มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม เอ เค ของผมมันแรงมาก โชคดีนะครับที่เอาอ่าที่เอามาเป็น เอ เค โอเคเดี๋ยวเรากดรับของกันก่อนเลย อ่าเรียบร้อย อ่าครั้งต่อไปใช้ความเสี่ยงสองร้อยเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับผมปืนผมจะพอไหมชุดผมก็น่าจะพอยาก็พออยู่นะปืนก็น่าจะพอหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยนะครับผมขอกลับ เข้าไปในนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวกดรับของก่อนเลย อ่าสกาเหรอเฮ้ยเอาสกามาเล่นว่ะโหดเหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวเราทำขั้นแรกก่อนครับ อยากได้ไฟเบอร์อ่ะลองดูจะมีไฟเบอร์ไหม บาคัสก็ยังไม่มี quest เพิ่มเติมนะครับผมมันคงให้เราทำภารกิจความตั้งใจก่อนแหละ มันถึงจะให้ quest ใหม่มา อ่ะเอาเลือกเป็นเนื้อนะครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับผมสำหรับขั้นแรกมาดูต่อไปขั้นที่สอง อ่าเป็นคาตานะอาหารหมาอ่าเป็นอาหารหมาดีกว่านะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคปั๊มเลือดให้เต็มก่อนเพื่อความปลอดภัย พยายามรีบเก็บอย่าให้ อ่าแก๊สมันเต็มห้องนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผม อาหารกำลังไปได้สวยกำลังไปได้สวยน่าจะทัน อ่ายังไม่ได้ไฟเบอร์เหมือนเดิมนะครับผมนะ โอ้ยากจัดๆเลยเว้ย มาเดี๋ยวกดรับปืนก่อนครับคิดว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ อ่าไหนลองเอาสกามาใช้ดิ เออสกาที่บ้านก็มีหลายกระบอกอยู่นะครับผมแต่ไม่มีอันเลือดเต็มแบบนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราลองใช้สกากันเลย มา เออเอาอะไรดี คืนชีพเหรอ เออเครื่องคืนชีพก็น่าใช้นะ โอเคเอาคืนชีพดีกว่า โอ้สกาผมแรงจัดๆเลย โอเคครับเรียบร้อยอ่าโอเคเราได้ภารกิจจากมาคัสแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวกดรับของกันก่อนเลย โอเคเดี๋ยวระดับต่อไปเราค่อยมาทำนะครับเราไปทำภารกิจหลักของมาคัสกันก่อนนะครับผมมาดูซิมาคัสจะมีภารกิจอะไรให้เรา แม่กำลังมันเลย ไหนมาคัสภารกิจอะไรเพื่อน เปลวเพลิงจะชำระล้างความคิดและจิตวิญญาณของเรา อ่า ฉันต้องการให้พวกเขาต้องการทำอะไรให้พวกเขามากกว่านี้แต่ฉันต้องไปแล้วไปยังจัตุรัสกลางของชุมชนจัตุรัสกลางของชุมชนเหรออ๋อนี่เรามา ซูรูแซมบารูซูรูบาซิก้า <laughs> แหม่ สมัยเข้าค่ายลูกเสือยังจำได้ ไหนดูซิทำอะไรเอ่ยมาคัด ยิงไหม โอเค อ๋อ เรามารวมกันที่นี่เพื่อบอกลาผู้กล้า และและเพื่ออิสรภาพของพวกเรา โอเค กดปั๊มเลือดก่อน และเพื่อวิธีของเรา อ๋อ และก็เพื่อทำให้วัฏจักรสมบูรณ์ เพื่ออะไรก็ช่างแต่ผมมาเพื่อภารกิจ <laughs> จะเพื่ออะไรก็ช่างแต่ผมมาเพื่อทำ quest นะครับ อ้าว เจอคนขี้เมาเหรอเนี่ย แกรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับวัฏจักร รู้เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ พวกแกมันจะไปรู้เรื่องบ้าอะไรกัน โดยเฉพาะแกไอคนทรยศ อ้าว โอเคครับ มาคัดโดนหากล่าวหาว่าทรยศ อย่าได้หมดหวังพี่น้องเอ๋ย ฉันจะแสดงให้พวกคุณได้เห็น เส้นทางที่เที่ยงแท้ แม่ อ้าว ระเบิด ช่วยคนเจ็บเดี๋ยวเข้า อ้าว มีระเบิดเฉยเลย เกิดอะไรขึ้นครับผม อ๋อ ซอมบี้มาครับผม เออ ขอโทษนะ ทำไมพวกมึงมารุมแต่กูละเนี่ย มา มาคัด help me please อ่า หิวน้ำครับ เอาแต่พูดอย่างเดียวไม่ยอมกินเลย หิวน้ำแล้ว อ๋อ อัคคีแรงกล้าลุกไหม้อีกครั้ง อ้าว จบแล้วเหรอ อ้าว แล้วก็คนตาย มันก็ทิ้งศพกันไหมเนี่ย แล้วแครีไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนกับเขาเลย <laughs> ไอ้ โอ้โห แหม ซอมบี้บุกแครีมึงยืนเฉยเลย ไม่เป็นเดือดเป็นร้อนกับชาวบ้านชาวเมืองเลย โอเคนะครับ สำหรับ quest หลักของมาคัสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันเกิดอะไรไม่รู้ชุลมุน อยู่ดีกองไฟก็ระเบิดแล้วซอมบี้ก็บุกเข้ามา เดี๋ยวมาคุยกับมันก่อน ความอ่อนแอของฉันและความตายของเจคอบและพวกเขาเป็นความผิดของฉัน ฉันจะไม่ทำพลาดแบบนี้อีกแล้ว นะครับ ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน ไม่รู้เรื่องผมก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน โอเค เอาเป็นว่าภารกิจของมาคัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ที่มากระจุ่มมาตุ้มมาโฮมกันอยู่ตรงกลาง แล้วก็โดนระเบิด แล้วก็ซอมบี้บุก แล้วก็แค่นั้นก็จบ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกัน เดี๋ยวจะ เดี๋ยวพอมันจบนะครับผม สำหรับสัปดาห์แรกจะมาทำ อ่า สรุปในเรื่องให้ฟัง ถ้ามีโอกาสนะ ถ้ามีโอกาส โอเค โอเค ภารกิจของมาคัสวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ แล้วก็ภารกิจของแครีประจำวันก็เสร็จเรียบร้อย เขาวงกตก็ไปบุกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันที่ การทดสอบความกล้าหาญนะครับผม โดยความตั้งใจ เดี๋ยวเรามาที่นี่ลุยที่นี่กันต่อนะเพราะรู้สึกติดลมกับที่นี่มากเลย อ่าส่วนยาเราเหลือห้าอันจะพอไหมเนี่ย จะพอหรือเปล่า จะพอหรือไม่จะพอหรือเปล่าจะพอดีไหม จะพอหรือเปล่า เดี๋ยวนะแล้วก็ชุดเดี๋ยวผมขอดูชุดผมก่อน ชุดน่าจะได้อยู่นะครับแล้วก็ปืนสกาเหลือแต่ปืนสกาปืนไม่น่าจะพอโอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านกลับบ้านไปเอา อ่าอาวุธก่อนนะครับเอาอาวุธอะไรเตรียมพร้อมมาดีๆก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะไม่ รอดนะครับเดี๋ยวกลับบ้านไปเอาอาวุธดีๆก่อนนะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับส่วนภารกิจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับทุกคนผมก็ได้กลับบ้านไปเอายามาเพิ่มนะครับแล้วก็เอาปืนมาอีกสี่กระบอกนะครับแล้วก็เอาชุดสวัสดไปอีกหนึ่งชุดนะก็คือว่าเดี๋ยวกดใช้นี่ก่อนฟื้นคืนชีพ โอเคเผื่อกันตายกันตายไงกันตายจะได้ฟื้น เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับคือ quest หลักของมาคัสของวันนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าวันต่อไปจะมีอีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะจบแค่นี้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าภารกิจของครอบครัวเรา ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ quest ของมาคัสก็น่าจะจบหมดแล้วนะครับนะเป็นเอ่อ quest หลักของมาคัสก็น่าจะจบแล้วคงต้องรอสัปดาห์ต่อๆไปนะครับผมนะโอ้โหสัปดาห์ต่อๆไปให้ของนี้อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ต้นกล้าซากุระเลยอะ โอเคส่วน quest หลักของอ่าคนต่อๆไปคงต้องรอของสัปดาห์ต่อๆไปนะครับส่วนของมาคัสก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละแต่วันนี้เราก็ก่อนจะจากกันไปเออก่อนจะ อ่าจบคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะทำ quest เออทำอีเวนต์ทดสอบความตั้งใจก่อนนะครับเผื่อได้ไฟเบอร์นะครับเพราะว่าของบูชาผมก็มีอยู่ สามพัน ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเลือกเป็น น็อตก็แล้วกัน ก็จบเรียบร้อยนะครับ โอเค ต่อไปใช้สามพันสองหรอ ไม่พอแล้วครับผมคงต้องรอภารกิจ reset นะครับผมนะ โอเคก็จบเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ quest หลักของมาคัสแล้วก็อ่าอีเวนต์ทดสอบความตั้งใจนะครับ แต่ว่าก็คือผมไม่มีปัญญาไปต่อแล้ว เนื่องจากของบูชาใช้ สามพันสอง คงต้องรออ่าอ่ามัน reset เป็นวันต่อไปนะครับ คงต้องรอมาเล่นใหม่ ส่วนภารกิจหลักของมาคัสของวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมันมาซอมบี้มาบุกตรงกลางแล้วก็คืออะไรไม่รู้มามาตุ้มมาโฮมกัน แล้วก็อยู่ดีระเบิดตู้ม เป็นโกโก้คัน ไม่ต้องงงครับเพราะผมก็งงเหมือนกัน โอเคนะครับ อาจจะมั่วๆหน่อยนะครับผมแต่ก็ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้เลยนะครับผมนะสำหรับอีเวนต์ประจำวันของแครี่ผมก็ไปเคลียร์เรียบร้อยแล้วแหละแต่ก็คงไม่ได้ทำคลิปให้ดู แล้วก็เขาวงกตก็เปลี่ยนนิดหน่อยแต่ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็เลยทำแต่อีเวนต์หลักของมาคัสนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่ดูจนจบก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะไปทำอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม
Bounds.